อีกแล้วนะครับไอเกียนวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันตามคุณขอนะฮะนี่นะครับก็เป็นรถของผมนี่นะครับผมอยากให้รถคันนี้ตาฟ้าแสดเลยนะตาฟ้าแสดเลย สวยมากนะฮะ ใครก็อยากได้ใช่ปะไปไป นี่นะฮะก็เป็นรถของผมในปัจจุบันนะฮะสองคันแรกก็ล้อเล่นนะฮะคันต่อไปคันแรกคือคันของผมเดี๋ยวเราไปเล่นด่านแรกกันเลย ผมกะว่าผมไม่เคยเล่นแล้วเรามาเล่นกันถ้ามีโฆษณาก็ขออภัยด้วยนะคะ จะสนุกแค่ไหน ไปแล้วนะครับ5 4 3 2 1ไม่ไหวแล้วไปเลย ดูเดือดนะฮะผมจะขอไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่ เฮ้ยไอ้ เขียวอย่าหวังเลยแซงมันแล้ว โอ้โหอุ้ย ไม่นะมันติดเทอร์โบได้อะ ได้แล้ว เฮ้ย อันดับหนึ่งไปแล้วเยียค่ะเยียค่ะ อุ้ยเสียวหวาดเสียวมากฮะถ้าคนจริงเนี่ย หัวใจวายเลย โดนชนรถด้วย น่าจะชอบนะฮะ ตรงไปเส้นหน้าสุพรรณหลวงโคยไม่ใช่นะฮะโอ้เราจะไปหอนาฬิกา เฮ้ย มันให้บ้าตายเถอะผมจะไม่มีวันเสียฟอร์มให้มันอีกแล้ว นอน ปวดตัวโคตรเท่เลย โอ้ยอุ้ยได้เงินได้เงิน อุ้ย288 บาท เดี๋ยวเราจะไปเอาเพชร20 อัน ก็ทำอย่างนี้นะคะเราได้เพชร20 อันแล้ว โอ้ย นี่นะครับได้รถของผมนะ ไปเล่นด่าน นี่กัน โลกแรกจะยากมากนะฮะเอ้ยแรกๆจะง่ายมากเลยแต่ต่อไปจะง่าย ไปแล้ว โฆษณาหาย มีกำลังใจ ดุเดือดดุเดือด อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอียงเอียงซ้ายโอ้ยรถทัวร์ตายตายตายผมไม่ถนัดเลยเนี่ย เดือดเหลือน้อยมากๆอึ๊บ ไปแล้วนะจ๊ะ ผมจะไปห้องโถง โอ้ยกี่ฟางเนี่ย เราจะไม่ยอมเสียฟางให้มัน ยี่ห้าแล้วกัน ไปนะฮะไป ข้างหน้าสุพรรณหรือคอย ขับอย่างเท่ โว้ยเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเร็วเกินไปอย่าบังคับให้อยู่ โทรติดโทรยังติดอยู่ โอ้โห เดี๋ยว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  โทรติดอยู่นะฮะ หรือเปล่าไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้วนะฮะแต่ก็ยังเร็ว แต่ความเกี่ยว มันไม่จะเล่นให้มันสองตาที่สองนะ นะแล้ว โอ้ เงียนโอ้ย เงิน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  โอ้ย200ว้าวโอ้ อะไรวะเนี่ย มีการนี่นะฮะก็เป็นโอ้ผมอยากได้คู่ไหนเหรอผมอยากได้อัน200นี้นะฮะโอ้ไม่ใช่ละ ไม่มีปัญญาซื้อหรอก เนาะ ไปเล่นต่อเล่นต่อ นี่มีการเลือกสีรถด้วยนะฮะ เซอร์ไพรส์มากเลย นี่ผมเลือกสีดำนะฮะ แล้วสีนี้ก็ มันไม่ค่อยแมนเท่าไหร่ อันนี้ยังแมนอยู่แมนอยู่ สีขาวดีไหมวะผมว่า สีแดงเหมาะกว่าไหม สีแดงเหมาะกว่าเอาจัดไป ตามใจตามใจ ไปแข่งกัน ไปแล้วครับ นี่ด่านนี้ผมอยากรอมานานมากแล้ว อยากรู้จะใครจะเก่งกว่ากัน เทพแล้ว 5 4 3 2 1ไม่มีรถคันไหนเหมือนผมเลย โอ้โหผมว่าสีเทพขึ้นนะแต่ว่าความเร็วน้อยลง ผมลืมฝึกเทโบ เฮ้ย ด่านสุดท้ายผมจะเอาชนะให้ได้นะด่านนี้ผมอยากแข่งมานานแล้วแต่รอก็ยังเอาชนะไม่ได้นะโอ้ยโอ้ย โอ้ยรถลอย โอ้ยโอ้ย โคตรโหดเลยเมื่อกี้ ไม่ตายเหอะเมื่อกี้เล่นชิงช้าสวรรค์กัน ไม่ลงไม่ได้นะฮะคลิปนี้ มาอย่างเร็วแรงทะลุนรก ปุ๊บ ถึงจะแพ้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าด่านนี้ไม่มีใครชนะมันได้ ลอยเป็นเครื่องบินรบนะฮะ รถลอยแบบมอราเคน เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวโอ้โห อุ้ยลอย ลืมไปเลย ไม่นะเวลาจะหมดแล้ว เป็นชัยอยู่ข้างหน้าไปเลย โอเค